เราเจอน้องขับรถมาแล้วก็เรียกน้องจอดจอดเสร็จได้มีการพูดคุยดูข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัยเอ่ยไม่มีใบขับขี่เอ่ยได้สอบถามเบื้องต้นเนี่ยก็พาน้องเข้าไปจริง ก็จะดำเนินคดีกับตำรวจคนนี้ในข้อหาพรากผู้เยาว์อายุเกินกว่าสิบห้าปีไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจาร
บ่ หาแต่แนวยาก
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้นะครับข้อเท็จจริงรองสารวัตรคนนี้เป็นเจ้าที่ตำรวจจราจรได้ขี่รถออกตรวจบริการจราจรนะครับแล้วเจอน้องขับรถมาก็เลยขี่แซงรถน้องไปแล้วก็เรียกน้องจอด จอดเสร็จนะครับ จอดเสร็จก็ได้มีการพูดคุยดูข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัยเอ่ยไม่มีใบขับขี่เอ่ย นะครับแล้วก็เบื้องต้น ได้สอบถามเบื้องต้นเนี่ยก็พาน้องเข้าไปจริงนะครับเบื้องต้นนะครับน้องเข้ามาแจ้งความเมื่อวานก็รับความร้องทุกข์ไว้แล้วครับแล้วก็พาน้องไปตรวจร่างกายคุณแม่ที่อยู่กรุงเทพตอนนี้ก็พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำอยู่นะครับส่วนน้องก็จะไปสอบปากคำที่เมืองยโสธรที่สหวิชาชีพก็จะรวมสอบปากคำน้องครับการดำเนินคดีนะครับเบื้องต้นนะครับได้สอบถามรายละเอียดแล้วก็จะดำเนินคดีกับตำรวจคนนี้ นะครับในข้อหาพรากผู้เยาว์อายุเกินกว่าสิบห้าปีไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจารข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังขู่เข็ญโดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จก็จะพาตำรวจได้ไปฝากขังทางท่านพลตำรวจตรีภิรมย์สวนทองท่านผู้ว่าการนะครับท่านมากำกับดูแลด้วยตัวเองก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับตำรวจดีก็เอาไว้ตำรวจไม่ดีก็ดำเนินการตามนโยบายของท่านผบตรนะครับตามนโยบายของท่านรองผบตรและตำรวจผิดอาญาผิดวินัยก็จะให้ออกไปก่อนส่วนน้องอายุสิบเจ็ดปีเศษตอนนี้น้องก็ได้รับความสะเทือนใจครับคุณแม่ก็นั่งปลอบนั่งอะไรอยู่ก็ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องกับครอบครัวด้วยครับส่วนตำรวจก็จะดำเนินการผู้ต้องหาก็ดำเนินการขั้นเด็ดขาดภาพลักษณ์ตำรวจตอนนี้ทางท่านผบตรเองนะครับก็รู้สึกเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีมากๆแล้วก็มีหลายคดีตอนนี้ตำรวจนะครับก็ถ้าตำรวจดีเราก็เดิมเดินการนะครับถ้าตำรวจไม่ดีก็ดำเนินการเหมือนกันก็ก็แสดงความเสียใจครับกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งตำรวจแล้วก็ดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตาม ทางตำรวจเองก็รู้สึกเศร้าใจครับที่มีตำรวจลักษณะนี้อีก นะครับสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้นะครับ